สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเอานกเจ้าติดอีกแล้วนั่นน่ะขาวๆเห็นบ่ ขาวๆขาวๆโทษโทษ นี่ ไปค่ะ ไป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 มาแล้วมาแล้วป้าจ๋าสิวินก่อนเด้อนี่ ยานนี่เด้ยัง ยังบ่ได้แก้เลยจ้ะ ได้แล้วโอ้ยกระพริบตาปิ๊บปิ๊บอยู่ นกเจ้านกเจ้า ป้าจ๋าได้นกเจ้านกเป็ดเด้อจ้ะแต่ว่า สงสัยโทรศัพท์มันแลก มันบันทึกบ่ได้หะนะ ก็เลยบ่ได้อันนำมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับมื้อนี้ได้ชัวร์ได้แน่นอนเอ้ยป้าจ๋าบ่ได้ ป้าจ๋าบ่ได้อันนั้นเด้อ มาเองค่ะมาเองมาเอง มาเองเพิ่นก็บ่ได้มาทุกวัน มีทั้งนกเป็ดนกเจ้านกเจ้านานกเจ้าป่านกเจ้าอันนะหนะ เอิ้นบ่ถูกเด้อจ้ะป้าจ๋าก็เอิ้นบ่ถูก อันนี้เจ้าขาวเจ้า บ่แม่นเจ้าลายเนาะค่ะเจ้าลายสิ ก็จะอร่อย <laughs> นี่จ้า ของแท้แน่นอนนะคะของแท้แน่นอน มีนกเป็ดนำเด้อจ้าอย่างที่ป้าจ๋าว่าป้าจ๋าบ่ได้อันนะให้อันนะ อย่างที่ป้าจ๋าว่า ป้าจ๋าบ่ได้ มันโทรศัพท์มันเต็มเนาะค่ะเนาะก็เลยก็เลยบ่ได้นะคะ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่บ่ได้บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าจ๋าขอโทษเลยเด้อ อ่า อันนี้ป้าจ๋าก็ยอมรับอยู่ว่ากินเนาะค่ะถ้าเพิ่นติดตั้งแต่กลางคืนจังไดเพิ่นก็ตายอยู่แล้วเนาะแต่อันนี้ยังยังเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็ยังเพราะว่า บ่ได้มีไผเฮ็ดหยังกับมันเพื่อเราจะมาเจอหรือหยังถ้าเพิ่นบ่อันนะเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะป้าจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณกำลังใจขอบขอบคุณ love ขอบคุณไลค์จาก พี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะทุกๆบ้านป้าจ๋าเจ้าไว้หยังย่านดูดูเบิ่งสภาพป้าจ๋า ป้าจ๋าก็ว่ายน้ำบ่เป็นนะเด็กน้อยมาแซวว่า ทำไมไม่เดินลงไปเดินลงไปก็บ่ได้ขึ้นมาพอดีเด้อซะเนาะ <laughs> ยายทำอะไรทำไมไม่เดินลงไปเดินลงไปก็ไม่ได้ขึ้นมาพอดีแล้ว ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆบ้านที่ให้กำลังแรงใจป้าจ๋าเนาะค่ะเนาะพร้อม love พร้อมไลค์พร้อม subscribe พร้อมชั่วโมงพร้อมเวลาที่ป้าจ๋าอันได้เนาะค่ะแต่ว่าป้าจ๋ายัง เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะก็เลยเฮ็ดนิ่งๆป้าจ๋าเฮ็ดก็บ่เป็นเนาะก็รอให้ลูกๆมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะใครมีความรู้ในใดก็มาสอนป้าจ๋าหน่อยเด้อป้าจ๋าบ่เป็นป้าจ๋าก็เลยรอก็คงจะยังเก็บเหรียญคือเพิ่นพี่ๆน้องๆบ่ได้เนื่องจากป้าจ๋ายังบ่ได้กรอกหยังเฮ็ดบ่เป็น ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านนี่แหละค่ะป้าจ๋าป้าจ๋าป้าจ๋าจริงๆเด้อ อย่าว่าใส่ป้าจ๋าเด้ นี่นี่นี่ มันเป็นด่างเนาะอันนี้ เฮียเพิ่นใส่ไว้เนาะเฮียเพิ่นใส่ไว้ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้ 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 ป้าจ๋าว่าไปเบิ่งนกเป็ดเมื่อวานโอ้ยโทรศัพท์ป้าจ๋าบ่ดี นกเป็ดลงเป็นฝูงก็บ่มีปัญญาค่ะ นกเป็ดลงเป็นฝูงก็บ่ได้ภาพสวยๆเนาะค่ะ มีแต่ภาพบ่ค่อยงามป้าจ๋าก็ตัดสินใจสิเอาลงบ่หรือบ่เอาลง เดี๋ยวภาพมันบ่งามหลายมันก็คือเด็กน้อยเล่นเฮือน้อยแบบนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจทั้งฝั่งยุโรปฝั่งพี่ฝั่งน้องเฮาเนาะค่ะป้าจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกๆบ้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ